ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับ พี่ชอบองค์ไหนครับพี่โทรมานะครับ พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับ พี่ชอบองค์ไหนพี่ add ไลน์มาครับพี่ 094-757-0556 พี่ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ อย่าลืมนะครับ พี่อย่าลืมนะครับพี่โทรหาผมได้ตลอดนะ ถ้าผมไม่ได้ยินนะพี่นะ ถ้าผมไม่ได้ยินนะเดี๋ยวผมโทรกลับพี่เองครับพี่ วันนี้ผมเอาพระมาแบ่งปันแบบ หลายอย่างเลยนะพี่นะมีทั้งเครื่องรางของเก่านะครับพี่พระเครื่อง ครับพี่เดี๋ยวกลับมาดูกันองค์แรกก่อนเลยเนาะพี่เนาะ ผมมีช่อเลยพี่ หลวงพ่อเงินมี2ช่อนะ มีช่อพ่อเงิน นี่19องค์ครับพี่ นี่มี19องค์นะ ช่อใหญ่ นี่มี19องค์ครับพี่ มีพิมพ์นิยมเลยพี่ นี่19องค์เก่าๆสวยๆยกช่อ19องค์เอา 1,200 บาท ช่อที่1 1,200 บาทครับพี่ช่อที่1นี่ครับพี่อันนี้ช่อที่2มี19องค์ครับพี่ นี่เหมาบ้านเขาได้2ช่อเลยพี่นะ หลวงพ่อเงินครับพี่ พิมพ์นิยม อันนี้ช่อที่2ครับพี่มี19องค์ครับ 1,200 บาท น่าเก็บมากครับชอบโทรมาครับพี่ ถ้าปลายทางบวก50 บาททุกกล่องนะ พี่ถือ10องค์ก็บวก50 บาท พี่ซื้อ1องค์ก็บวก50 บาท แต่ถ้า ซื้อเงินสดโอนเงินสดไม่บวกครับพี่จะส่งให้ฟรีครับ จะส่งให้ฟรีแพ็คอย่างดีเลยครับพี่แล้วนี่ครับพี่นี่ตอนนี้เป็นหอยสัง เป็นหอยครับ พี่นี่ครับเนี่ยอันนี้เป็น ครับพร้อมขาตั้งแบบนี้ครับ คนละอันก็อันที่แล้วนะพี่นะ นี่ครับนี่อันนี้ น่าเก็บครับพี่อันนี้เอามาทำแบบ พิธีมงคลต่างๆครับพี่อย่างเงี้ย นี่ครับพี่ เอา 1,500 ครับพี่ 1,500 บาทจ้ะพี่ นี่ครับของคุดนะพี่นะของเก่าของโบราณเนื้อสำริดนะพี่ นี่เลยพี่นี่สำริด นี่ครับ นี่ครับพี่ไปดูครับ นี่ครับพี่ นี่ของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพี่นะนี่ของศักดิ์สิทธิ์นะ ลักษณะแล้วแบบ ใช้วิธีในทางพราหมณ์สมัยก่อนนะพี่ เนี่ยครับ ชุดนี้ครับพี่พร้อมแท่นเลย เอา 1,500 บาท 1,500 บาท ชุด พระสังนะ แล้วผมมีหม้อน้ำมนต์2หม้อพี่เอาหม้อแรกก่อนนะ หม้อน้ำมนต์พี่ไหสี่หู ของคุณยุคทวา นี่ครับพี่ นี่นารายณ์ทรงปืน นี่ ยุคทวาศิลปะลพบุรีอย่างเงี้ย นี่ครับพี่ ทวาคือเขมรนะพี่น้องควบคุมมาถึงลพบุรี เนาะ นี่ครับ หม้อน้ำมันเก่าๆพี่นี่ครับ ไหสี่หู1 2 3 4เนี่ยไหสี่หู พี่ดูครับ หม้อนี้ 1,500 พี่ นี่ครับ น่าเก็บมากครับพี่ สำริด 1,500 บาทจ้ะ เอาหม้อที่สอง <coughs> นี่พี่น่าใช้มากครับ นี่พี่มา นารายณ์ทรงปืนเนี่ยนี่นักปกนี่นารายณ์พระนารายณ์ นารายณ์สี่กรอย่างนี้ นี่สำริดสนิมหยกครับพี่หม้อน้ำมนต์ นี่ เอาแบบนี้เลยพี่ เอา 1,500 บาท 1,500 บาทพี่น่าเก็บน่าบูชาครับ ของเก่านะพี่เนาะของเก่าของโบราณเนี่ยหายากพี่ ราคาจริงๆแล้วประเมินค่าไม่ได้หรอกพี่ ราคาไม่ใจตัว นะครับบางคนเป็นล้านก็ไม่ขาย ผมมีอู่ทองพี่พระอู่ทอง สวยงามมาก นี่ครับเอา 1,500 ครับ5 นิ้ว 1,500 พระอู่ทองครับพี่สวยงามมากครับพี่ อุดก้นดินไทย นี่ครับสวยงามสวยงามสุดๆเลยพี่ พระบูชาอู่ทองครับ5 นิ้วเอา 1,500 บาท 1,500 บาทจ้ะพี่ ชอบโทรมาครับ ชอบแอดไลน์มาครับพี่ นี่ครับสมเด็จวัดระฆังติดรางวัลที่1เอา 1,500 บาท มาบ้านมาได้ พิมพ์ใหญ่อกวี ค่าแป้งนะเนื้อหนึบนุ่มฟู มวลสารเยอะๆค่าแป้งลอยๆนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ แวะมาเหมาบ้านเขามาได้ ดูพิจารณาดูนะใครชอบก็ทักมาครับเอา 1,500 เอา 1,500 บาทจ้ะพี่ ชอบโทรมาจ้ะ ชอบแอดไลน์มาจ้ะ หลวงพ่อวัดปากน้ำรุ่นแรก เลี่ยมเดิมๆเลี่ยมวัดเดิมๆ เอา600 บาท สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ เอา600 บาท เขี้ยวเสือแกะอาจารย์เฮงไพวัน เอา700 บาท พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์ปั้น ลักเก่าๆแตกๆลายงานนี่พี่เห็นไหมนี่ไหม ยิงแห้งถึงยุคเลยพี่ นี่ เอา900 บาท900 บาทครับพี่ นี่พระนารายณ์พี่ เนื้อทองรูปบวบ เนื้อทองรูปบวบครับพี่ เอา600 บาท เอา600 บาท น้ำเต้าหลวงปู่บุญครับ พร้อมเหรียญเจ้าสัว น้ำเต้าดูดซับหลวงปู่บุญครับจานเต็มสูบเลย นี่พร้อมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญครับ ชุดนี้ผมเอา700 บาทโหน่าใช้พี่น้ำเต้าดูดซับ เอา700 บาทครับพี่ปลายทางบอก50 บาทเหมือนเดิมนะ แล้วมีนี่ครับพี่ พระปิดตาแข้งหมอนเพราะ ตีปูจีน รักแตกๆนะพี่ดูรักนี่เนี่ยฮะ เห็นไหมแห้งๆเนี่ยเก่าๆถึงยุคเนี่ยฮะ นี่รักแห้งๆแตกๆครับพี่เอา900นะแข้งหมอนปูจีนเนี่ยโคตรน่าใช้เลยพี่ ยอดนิยมเลยพี่เนี่ย ปิดตาเนื้อสำริดเงินพี่ พ่อทองวัดลาดโยธาไอ้พ่อทำวัดทองพี่ตัวที เนื้อสำริดเงินครับ พระปิดตาแข้งหมอน เอา600ครับพี่ หลวงปู่ทวด ปี05พิมพ์เอปั๊มซ้ำ เอา600ครับ หลวงพ่อมวยวัดดอนไร่พี่รุ่นสองจะเล่นกันแพงกว่ารุ่นแรกนะ เอา600ครับพี่600 600 บาทครับพี่600 บาทครับพี่ เหรียญหล่อโบราณ หลวงพ่อวง รุ่นแรก เอา600 บาท สิงห์สามขวัญ สิงห์สามขวัญงาแกะ พ่อเดิมเอา700 บาท พระปิดตาหลวงปู่ผู้วัดนอก หลังแบบ หลงรัก พระปิดตาหลวงปู่ผู้วัดนอก เอา600 บาท หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี05นวะหลังตอรี่ตัดชิด หรือพิมพ์แต่ง สวยงามมากครับข้าวเบ้าคีย์บล็อกยังมีอยู่เลยพี่ เอา600 บาท600 บาท หลวง สนิมแดงลูกว่าพระล่วงลางปืนสุโขทัยฐานสูง สนิมแดงลูกว่าใหญ่แมงมุมแตกๆเอา 3,000 บาท 3,000 บาท พี่ดูดิ พี่ดูใหญ่แมงมุมแตกดิ เห็นไหม พี่ดูใหญ่แมงมุมแตกเห็นไหม สุโขทัยพระล่วงลางปืนสนิมแดงลูกว่าใหญ่แมงมุมแตกทั้งองค์พระเลย โคตรสวยเลยนี่ แตกกระจายไปหมดแล้ววิ่งใหญ่แมงมุม เอา 3,000 บาท เอา 3,000 บาท 3,000 บาทนะพี่ 3,000 บาทนะโคตรน่าใช้เลย หลวงพ่อไปวัดหนองปลาไหล เอาโทษทีพี่หลวงพ่อไป พูดผิดอีกแก พระแบบสภาพใช้หน่อยนะ นี่เบ้าประกบ แล้วก็รอย เชื่อมหูมาใหม่เนาะเชื่อมหูมา ไม่ใหม่หรอกก็คงจะหลายสิบปีแล้วพี่ เพราะรอยสภาพใช้จนห่วงขาดหมดแล้ว ได้มาแบบเนี้ย นี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่เนี่ย พาดูง่ายมาก นี่พอเอา 4,500 บาท 4,500 บาท 4,500 บาท ใครอยากได้ของดีราคาแพงหน่อยก็ไม่ควรพลาด หลวงพ่อเดิม นี่ จะ สภาพใช้นะ นี่ขอบกระบอก ขอบกระบอก เราเหรียญหลวงพ่อเดิมครับพี่ นี่ครับเอา 4,500 บาทพี่ 4,500 บาท 4,500 บาท หลวงพ่อเดิมครับพี่ดูสภาพแบบเท่านี้นะ โคตรน่าใช้เลยนะพี่ 4,500 บาท พี่ชอบตรงไหนพี่ทักมาครับพี่โทรมาครับ EP นี้กราบสวัสดีนะครับพี่